ไม่ตากฝนหรอก
วันนี้เรามาที่ Pumpkin Art Town นะครับ
จับมือกันไหม
ฝนตกหนักมาก มันจะไปมันข้างในมีอะไรมันถึงได้แบบ ฝนตกเราไปได้เนี่ย
รีบเข้าไปในคลาส
คลาสอะไร
มันมีคลาสตอน
เข้ามาเลย อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปแอบในนี้ก่อน นี่ ปึ๊บ เข้ามากันแล้ว มีร่มสองคันป๊าป๊าเลยต้องวิ่งมาก่อนตากฝนมา มีกระบองเพชรด้วย น่ารักมาก อ๋อ นี่เขามีเป็นห้องห้อง สวยจังเลย แต่ฝนตก
เป็นโรงแรมด้วยเลยนะ
เป็นโรงแรมด้วยเหรอ อ๋อมีสนามเด็กเล่นด้วยแต่ฝนตกอ่ะ
โรงแรมอยู่นี่อยากพักแล้วเปล่า อยากเหรอ
ลูกค้าโรงแรมเท่านั้นตรงนี้นะครับ นี่โรงแรมโอ้ยน่ารักมากเลยโรงแรม โอ้แต่ว่าสวยมากอ่ะ ที่เล่นเด็กโอ้โหสวยมากเลย นี่แหละกิจกรรมเยอะมาก
มามีที่เล่นเด็กอยู่ตรงนี้
แต่ฝนมันตกนะ
มาอยู่ตรงนี้
เดินอ้อมไปด้านหลัง
มีหลังคา บ้านมีหลัง
ไม่มีที่ปีนเล่นของเด็กด้วย อ๋อ มาตรงนี้ใช่ไหมมีหลังคา อ๋อ ไปไป อ๋อ
บ้าน
<coughs> นี่มันเป็นร้านขายของไม่ใช่ที่เล่น เนี่ยร้านขายของเห็นไหม
บ้านเราต้องกางลม
กลางร่มค่ะไปเดินไปหาหมาม่าเลยไป สวย เดินอ้อมไปทางเธออะ โรงแรมน่ารักมากอะ ไปเดินไป นี่มันเป็นที่เล่นตลอดเลยนะดันฝนตกเนี่ยอดเล่นเลย ไม่งั้นสนุกเลยอ่ะ อันนี้เราจะมาเข้าคลาสทำกิจกรรมนะครับ เอออ้าวมันเป็นกิจกรรมฮาโลวีนเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนกับอาหารเช้าของโรงแรมแน่เลยอะ เป็นโรงแรมแบบถ้ามีครอบครัวมานี่แบบ ก็จะเป็นอารมณ์แบบบ้านๆนะหมายถึงว่าเป็นบ้านหลังเป็นหลังๆอะ เนี่ย
เข้าไปเลยเร็วเร็วเร็ว อุโมงค์เข้าไปเลย ไม่ต้อง
เราจะเข้าได้ไหมล่ะ
เข้าไปเลย เข้าไปได้เลย ระวังแมงมุมกัดนะสีดำเนี่ย เข้าไปได้ลูก เข้าไปได้เอามามาเข้าไปก่อนก็ได้
เอาป้าเข้าไปก่อนนะ
โอเค เข้าไป แมงมุมเต็มเลยใช่ไหมลูก แมงมุมเต็มเลยอ่ะ
อะไรอะซิปมี zipline ด้วยอ่ะ30 บาทหนึ่ง ticket
บ้านสามสีตรงนี้นะคะ ไปไปเวิร์กช็อปก่อน
Four in the bed, and the little one said, "Roll over, roll over." So they all rolled over and one fell out.
อ๋อนี่เวิร์กช็อปถึงแล้วเป็นเวิร์กช็อปนะครับ
Three in the bed, and the little one said, "Roll over,
Pumpkin
roll over."
สวยมากเลย
All rolled over and one fell
งานปั้น
Two. There were two in the bed, and the little one
เป็นปั้นอะไรดีคะ
โอ้เป็นงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวลงชื่อก่อนนะคะ ชื่อน้อง
เราเรียนกันที่บ้านเขียวนะครับ อารมณ์แบบนี้น่าจะตกทั้งวันอะเอาร่มเก็บค่ะ
ไม่ใช่เก็บลูก ได้เลย
มีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเล่นเสร็จก็มากินข้าวกันต่อ
บ้านต้อง
ค่ะ เก็บที่นะ
ต้องถอดรองเท้า
ได้ค่ะ หนูเข้าไปก่อนเลยลูก เพราะว่าอันเนี้ยเขากำลังจะปั้นแล้ว ไปปั้น
มาเลือกกันว่าอยากปั้นอะไรดี
ไปเลยลูกนะเพื่อนรออยู่นะ
กำลังปั้นอยู่เลยอ่ะ นี่ปั้นดินน้ำมัน ปั้นเป็นชูชิหรือเปล่า โอ้ดันบิฟ้า เป็นปั้นอยู่เลย
คุณพ่อเข้ามาถ่ายรูปได้โชว์คุณพ่อ
ไหนหนูทำอะไรหนูปั้นอะไรอ่ะ
บ้างนะ
เฮ้ยโดนัทเหรอ
อ๋อสีเหลืองอย่างเดียวเลยเหรอ
หนูทำโดนัทเป็นเหรอ
ทำเป็น
เก่งเลยนี่มีสีชมพูด้วยนะคุณครูเตรียมสีชมพูไว้ให้แล้ว
สวยมากเลยอ่ะ ทำอะไรไปแล้วอะอุ้ยน่ารักจังเลยเป็นดอกไม้ โดนัทดอกไม้เหรอ
โอแปะเลยเหรอหนูไม่แบ่งเลย
เดี๋ยวเราจะกลับมาที่คาเฟ่ก่อนนะครับ อ่ะ เข้าผิดทางเหรอ อันนี้ครัวใช่ไหมเข้าทางไหน โอเคครับ เข้าครัวเฉยเลย ตรงไปห้องด้านซ้าย ตรงไหนวะ อ๋อ ข้างหน้า เฮ้ยข้างหลังนี่มันไปถึงแม่น้ำเลยนี่หว่า เดี๋ยวข้างหลังก็ยังมีที่เล่นด้วยนะ เดินไปดูกัน โอ้โห ถึงแม่น้ำเลยนี่หว่า แม่น้ำอะไรอะตรงเนี้ยไม่รู้ แต่ว่ามียิมโปเกมอนด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ร้านกาแฟ ข้างหน้าก่อนทางจุดแรกที่เจอจะเป็นร้านอาหารนะ แต่ถ้าใครจะกินกาแฟคาเฟ่ให้มาตรงนี้ นี่ โอ้โห สวย สวยมาก สวยแบบสุดๆ อู้แต่น้ำสูงมากเลย นี่ Pumpkin Town เนี่ย ตรงเนี้ยคาเฟ่คาเฟ่หน้าผมชอบคาเฟ่กว่านะ มันริมน้ำไงโอ้ยตกลื่น เขาตีมฮาโลวีนหมดเลยอ่ะ มีไก่ด้วย ไก่มาจากไหนเนี่ย เลี้ยงไก่ด้วยอ่ะ น่ารักจัง เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ เธอเขามีคาเฟ่ข้างหลังนะ เอ้ยเขามีคาเฟ่ริมน้ำข้างหลังนะ อะไรอ่ะ
ดูนี่ เมนู
เลย
เมนู spooky อ่ะ
ทำหมดเลย
ลูกจะเสร็จอีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
น่าจะชั่วโมงหนึ่งอ่ะแต่
ฮาโลวีน ไหนทำอะไรมา โอ้โห ขอดูได้ไหม ขอดูได้ไหม
บ้านไม่กินกับ
โอ้โห โดนัทเหรอ
ใช่
หนูเก่งมากเลยอ่ะ
ได้เหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอปลาก่อน เดี๋ยวอวดมามาสิอวดมามาสิ ทำอะไรมา
อุ้ยทำไมทำเองเหรอ ทำเองหมดเลยเหรอ มันรูปอะไรอ่ะ ไอ้รูปปั้นสวยมากเลยอ่ะ
มาเราเปิด
อือหือชาแนล มันปั้นเป็นตัวอะไรคะ
มา
เปิดเอาเขามันน่ากินมากเลยเดี๋ยวไปกินโดนัทกันไหม
เปิดเลย
เปิดยังไงอ่ะ ว้าวทำโดนัทเหรอ หนูทำเองเหรอเนี่ย
เนี่ยมาชอบไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ทำไมลูกทำสวยจังอ่ะ
หนูทำคนเดียวเลยเหรอ แล้วมีคุณครูช่วย
นี่สวย นี่สวยมาก
หนูทำเองใช่ไหมคุณครูทำหรือชาแนลทำ
ไม่กินได้
หนูทำคุณครูทำ
มันกินได้จริงเหรอ
คุณครูทำหรือชาแนลทำ
ต้องกินความปลอมเหรอดินน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
คุณครูทำหรือชาแนลทำคะ
โอ้ยหนูได้กินอะไรน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่มากินไม่ได้
น้ำอะไรอ่ะน่ากินมาก
เป็นนม
เป็นนมเหรอทำไมนมเป็นสีชมพูล่ะ
เพื่อนนมชมพูไง
นมชมพูเหรออ๋อ
เหรอ
มันมีลูกอะไรมีลูกมาร์ชเมลโล่ข้างในด้วยเหรอ หืม ป๊าป๊ากินไม่ได้เลยป๊าป๊าท้องไม่ดี โอ้ยเก้าอี้นั่งถ่ายรูปสวยมากเลยอ่ะ
ป้าดูมีที่ยืน
จริงหรือเปล่า แต่ไอ้นี่น่าถ่ายรูปมากเลยสวยเขาจัดสวยมาก ฮาโลวีนโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เป็นน่าสนุกมากเลยที่นี่
ป้าสั่งลงหน่อย
ใจมีกระดานหกด้วย
ป้ามีกระดานหก
มันของเด็กมากเลยอ่ะป๊าเล่นไม่ได้อ่ะวาย อ๋อมาเล่นกับด้านได้สองคนไงอีกคนนึงเล่นด้านหนึ่งอีกคนนึงเล่นด้านหนึ่งขึ้นลงขึ้นลงได้เลยไม่ต้องไปเล่นคนละด้านกัน เฮ้ยมีบ้านไม้ด้วยชาแนล
ไลเดอร์
เฮ้ยชาแนลไก่ไก่ ไก่แนวชาแนล ไก่มันสวยไหม สนุกอ่ะทีนี้ ตรงนั้นเป็นร้านอาหารเหรอไม่รู้
มาเล่นกับหนูไหม
ชาแนลหนูต้องผ่านด่านเริ่มจากตรงนี้มานี่นี่ลงมาลงมา นี่เริ่มจากตรงนี้แล้วก้าวไปเข้าบ้านแล้วผ่านด่านตรงนู้นขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นอันนี้อันแรกนี่
ไหน
ค่อยๆก้าวไปทางนู้นไปให้ได้
ป๊าป๊า
อะไรนะ
ช่วยจับ
จับแล้วอ่ะจับจับ
เย้
ไปอันนี้อันนี้ อันนี้ชนะ ก้าวมา นั่นแหละเหยียบเข้าไป
ป๊าป๊าช่วย
หนูจับได้แล้วเหยียบเองเหยียบเอง
ป๊าป๊า
ฮึบ ไป ผ่านเข้าไปให้ได้ อย่าตกน้ำอย่าตกน้ำนะอย่าตกน้ำนะ จับเชือกไว้ไป โอ้โห
บ้านไม่ทำ
ถึงแล้วอู้มีที่ล้างมือด้วย ลงมานี่ดิลงมานี่เห็นไหมทางลง ยุบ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 ไม่ล้มไม่ล้ม วบวบวบเก่งที่สุดเลย หนูขึ้นไปทำอะไรในบนนั้นอ่ะ เปียกลงมาในตูดเปียกเลยนะ ลงมาในตูดเปียกเลยนะ มีรถบังคับด้วยเล่นที่ไหนอะครับอันนี้ ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคครับ นั่งไหม
สักก้าวป๊า
มันเป็น zipline ไง วิ่งมาจากตรงนู้นแต่ยังไม่มีคนดูแลอยู่
ปลาเล่นสิบลายอ่ะ ป้าป๊ามาดัน
นี่มันมีอยู่แต่พี่เขาไม่อยู่ไง
ป๊ามาดัน ป๊ามาดันหนู
เนี่ยเข้ามาผ่านด่านไม่คือมานี่ตรงนี้นี่มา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 ตรงนี้ตรงนี้มันง่ายไปอย่างหนูต้องใช้เล่นแบบยากๆนี่
เราต้องเล่นยาวๆ
นี่ มาปีนตรงนี้เลยปีนเชือกตรงนี้เนี่ย ปีนเชือกขึ้นไป
ป๊า
นี่ตรงนี้มันง่ายไปมานี่มาปีนเชือกนี่
ยากกว่า
อ่ะได้ตามใจ อ่ะได้ไหม
เชียบ
โอ้โหเป็นนักปีนผาเลยใช่ไหมแบบป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ ไปเราต้องเหยียบ
นั่นแหละจับเหยียบขึ้นไป นั่นแหละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้มันจะผ่านไปด่านใหม่ไปเลย มาเลย ผ่านไป ผ่านไปเลย นั่นแหละไป เดินบนไม้มีขอนไม้อยู่ข้างล่างเดินไป
มันขึ้นมาชัน
มันชันขนาดนั้นเลยเหรอ
เราต้องเดินช้าๆช้าๆ
ค่อยๆขึ้น ไปขึ้นไปข้างบนเลยไปที่ชั้น2เลย มา โอ้โห มีสไลเดอร์ข้างหน้าด้วย ลื่นเปียกแน่เลยชาแนล
ป๊าป๊าอุ้มหน่อย
บันไดอยู่ตรงนู้นอุ้มทำไมหรอ บันไดน่ะเห็นบันไดไหมน่ะ สวยมากนี่คือโรงแรมนะครับ Little 1 Little 2เป็นห้องเนาะ มีห้องหลาย type เลยถ้าใครอยากมาพักก็พักได้นะ ตรงนี้เขาจะมีบ่อทรายด้วยนะ ค่อนข้างเปียกเพราะฝนเพิ่งตกแล้วก็มีของเล่นทรายให้ นี่
ป๊า
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกด้านหนึ่งนะเนี่ยมีกิจกรรมอยู่ มีคนเล่นอยู่ด้วย
ป๊าป๊าเล่นชิงช้ากับหนูไหม
เล่นจ้ะ นี่มันกิจกรรมกันอยู่ ชิงช้าก็จะมีหลายแบบ ขึ้นเลย ผ่านได้ไหม ผ่านได้ไหม ปีนเชือกลงนะนั้นเดี๋ยวเปียกเห็นเชือกไหม ปีนเชือกลงให้ได้ เชือกอยู่ทางซ้ายทางซ้ายมือ เห็นไหม เขามีงานเล่นมีกิจกรรมเยอะมากเลย
มันไกลไหมที่
โอ้โห หยิบเลยค่ะ
หยิบหนึ่งชิ้นค่ะ หนูเลือก <laughs> เอาอะไรคะ เอานี่หรอ เลือกค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
มีแจกวันฮาโลวีนด้วย
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะไอ้ขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณค่าก่อน
ไม่หนูจะแกะกินเอง
วันนี้เขาแจก
มันคืออะไรชาแนล
ไม่รู้
ฮะโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
มัชเมลโล่
มันกินได้ป่ะ
มันเป็นมัชเมลโล่หรือเปล่า หรือว่ามากะลงน่ะ ลองกัดกินดูสิ
กัดได้เลยกัดได้เลยไม่ต้องแกะ
ไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบ ให้แบบป้ามาป้ากิน เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาในคาเฟ่ดูนะครับ มาเข้ามาอย่าง ออกมาจะไปห้องน้ำ โอ้ยแต่เป็นธีมฮาโลวีนด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็กินได้นะไม่โดนฝน สวยมากนะครับทำเลดีมากเลยอยู่ริมน้ำอ่ะสวยมากเลย เขามีให้อาหารไก่ด้วยในเนี้ยเนี่ยเขาเป็นเล้าไก่อยู่ในนี้นะเราเข้าไปดู เฮ้ยมีลูกไก่ด้วย ลูกไก่น่ารักมาก นะมีเล้าไก่อยู่ในนี้ ก็ซื้ออาหารให้ได้นะครับ20 บาท สวยมากเลยนี่ดูสิเขาทำสวยมากเลยอ่ะ
มากเลยเนี่ย โอ้ ไม่กลัวเลย
นี่ตรงนี้ยังมีร้านกาแฟด้วยอ่ะ
มาไปช่วยหนูหน่อย
เล็กๆเดี๋ยว นี่มีร้านกาแฟเล็กๆด้วย อยู่ข้างหลัง
เร็วมาช่วยก็ได้
ทำเป็นป่ะทำให้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเห็นไหมเขาก็จะเก็บมา
มีปลาเยอะมากเลยอ่ะปลาอะไรตัวเล็กๆแม่น้ำอะไรเนี่ย
เจ้าพระยา
อ๋อเหรอ
รู้ไงมาเต็มเลยจะแนว
โหหนูปลามันกินใหญ่เลยดูสิเต็มไปหมดเลยตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> กระเด็นหลุดเลย ค่าอาหารปลาเท่าไหร่เธอ20ป่ะ ฮะ
เออ
อาหารปลาเท่าไหร่
10 บาท
10 บาทเหรอโอ้โหถูกมาก หนูเอาหมดเลยเหรอ
อ่ะมีอีกอันหนึ่งค่ะ เอ้ยชอบไหม เว้ย ไม่ได้ค่ะ
หล่นเต็มพื้น
หล่นเลย ไม่เป็นไรค่ะโอเคแบบนี้ก็ได้ เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือกันนะ อุ้ยชาแนลเรือมาแล้ว
มีเรือด้วย
เห็นเรือไหมนั่นน่ะ
เรือสำราญนี่นะ
ใช่เรือสำราญหรือเปล่า ไม่ใช่เรือสำราญนะ
ไปจริงๆ
อะไรนะ หนูเล่นทรายอยู่เรามาดูมีเสื้อผ้าขายด้วย
เอาสีเหลืองเนี่ยพัมกิน
เอา อันนี้ดีกว่า
สีส้มเนาะฟักทอง
ของเล่นเต็มเลย
อ่ะใส่ไปเลยเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ ใส่ จ่ายตังค์เลยนะคะ
มีเสื้อผ้าด้วย
เขาใส่ออกไปแล้ว ค่ะ680 บาทค่ะ เปิดให้บริการนะคะ ปิด1 ทุ่มค่ะรับออเดอร์6 โมงครึ่งนะคะ
เพิ่งเห็นว่าที่หน้าทางเข้ามีบ้านกระต่ายด้วยนะ ใหญ่มาก กระต่ายเยอะมาก ดูสิ มีไก่ ไก่ขัน แต่ไก่เขาสวยอ่ะไม่รู้ไก่พันธุ์อะไรสวยมาก โอเคครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ